สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง โชคกันหมาน ร่ำๆ รวยๆ เด้อ มื้อนี้ลุงอ้วนมาชมสวนพ่อใหญ่หมาย เพิ่นเฮ็ดไร่นาสวนผสมพี่น้อง นี่ละ พิกัดบ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายพี่น้อง จากไอ้หนุ่มโรงงานคือกันเลยนี่ก็ได้ <laughs> ไอ้หนุ่มโรงงาน เพิ่นอยู่โรงงานหลายปีดีนักพี่น้องเอ้ย พุ้นละ อยู่ทางอ้อมน้อยพุ้นละ สมุทรสาคร เป็น QA QC อยู่พุ้นละ เบิ่งเพิ่นออกมาอยู่บ้านบ่กี่ปีพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไว้ก่อนสิออกมาบ้าน อยู่บ้านนี้ดอกว่าเพีย เบิ่งดู บักพร้าวเพิ่นเป็นหมากแล้วพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พุ้น พร้าวน้ำหอม มาสั่นเพิ่นว่า พ่อใหญ่หมาย จากไอ้หนุ่มโรงงาน เบิ่งดูพี่น้อง มีแต่แนวอยู่แนวกินดีเดี๋ยวนี้ ทุรอกทุเรียน มึงบักพร้าว โอ้ หลายต้นนี่ต้นนี้แหม โอ้ ได้ผลผลิตแล้ว ได้ผลผลิตแล้วพี่น้องเอ้ย พร้าวน้ำหอมเพิ่นก็เป็นหมาก ฮุง บักฟักบักแฟงมันปลูกเบิด ปลูกทั่วบักถั่วดิน คุณเจ้าของเพิ่น ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ เอาเอ้ย สวัสดีครับ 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 พวกน่ะ <laughs> พระเอกของไอ้หนุ่มโรงงาน <laughs> ไอ้ส้มสวน โอ้ พี่ละพี่น้องเอ้ย พิกัดหม่องมันอยู่ท่งไฮ่ท่งนา คนขยัน เพิ่นเฮ็ดจังไดบ้านสวนเพิ่นก็เป็นหมากไว้แถมหมากพัง หมากฮุง หมากพร้าวเพิ่นนี่ ปลูกได้ปีละอาบักพร้าวนี่
อันนี้ปลูกได้ 3-4 ปี มันบ่ได้หดน้ำมัน
เออ เพิ่นว่าปลูก 3 ปีได้กินหมาก ได้กินอีหลีตัวนี้ อันนี้อันหมากน้ำหอมมือกะทิก็ว่า
กะทิ กะทิ
โอ้ คนละพันธุ์พี่น้อง เบิ่งลำต้นเพิ่นได้พุ่นน่ะ ถอดยอดจูรูจิเดขึ้น อันนี้กะทิว่าซั่น ปลูกรุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าต้นนี้ แต่ซุ่มก่อนปลูกบักพร้าวน้ำหอมเป็นหมากเบิดแล้ว โอ้ เขาท่าไว้บาดนี่ มึงดูเพิ่น บ้านสวนเพิ่น พลิกพื้น พลิกฟื้นผืนแผ่นดินจากแห้งๆ แล้งๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่บ้านอยู่เมือง เมื่อกี้เพิ่นก็อยู่พุ้นละ ทำงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ทางอ้อมน้อยสมุทรสาครพุ้นละ เพิ่นพอได้จับได้จ่ายแล้วเพิ่นก็ให้ออกมาอยู่บ้านส่วนตัวบัดนี้ รถลามาแล่นก็ซื้อไว้เบิดแล้ว ลูกหลาน ให้ลูกหลานเขาอยู่แทนว่าซั่นว่าอยู่กรุงเทพฯ พวกน่ะ เพิ่นเฮ็ดปลูกพืชผักสวนครัวบ่ได้ซื้อได้หาเด้พี่น้อง บักพริกบักพายบักเขือ มีเบิด เก็บก็ไปขายบ่ล่ะ เอาบักพริกเด้อ <laughs> โอ้ เหลือกินจังขายบ่ คือว่าปลูกถั่วดินไว้ เบิ่งถั่วดินสิเด้นี่ ฮะ เอาก็ให้พาย่างไปเบิ่งได้แหมล่ะ ย่านนี่ไปไกลอะไรก็ได้ <laughs> เอาให้เพิ่นหดผักก่อนพี่น้อง หดพริกหดพายเพิ่นก่อน เพิ่นพายเบิ่งหมดถั่วดิน ลงถั่วดินพร้อม ปีกายได้ยินข่าวเพิ่นลง ประสบความสำเร็จนี่ปีกายนี่ โอ้ย บ่พอซื้อพอขายเลย ฮะ ปลาก็เลี้ยง โอ้ สาก็เลี้ยงปลาเพีย ปลูกไปหลายปานใดต้นทมนี่ คือใบหลอนคักแท้ แมงบงกินติเอา แมงบงกินติต้นทม เออ แมงบงก็ใหญ่บ่ โอ้ย โอ้ อ่อนซ้อนแต่บักทุเรียนเพิ่น ต้นทุเรียนเพิ่นนี่แหล้ว งามเว้ย สิได้ผลแล้วเนี่ย ซ่อมเบิ่งนี่ ใบเหลี่ยมมันยุบวะ มันแก้วก็มี ห้วย มันแก้วนี่บ่ได้เวลาขุดหรอบ่นี่ ฮะ ว่า เพิ่นว่าอันเกินอายุมันเป็นหนอนเป็นบ้งเป็นอันหยังก็ขี้เหล้าเด้เพิ่นว่า โอ้ สิเริ่มผมมาอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วตัวนี้ กำลังเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่หมาย ใส่ระบบน้ำโซลาร์เซลล์พุ่นน่ะ โอ้ การบริหารจัดการของเรา อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติตัวนี้ เพิ่นเป็นช่างอันอิเล็กทรอนิกส์พร้อม อิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟบ่ทันมาฮอด เพิ่นเลยออกมาอยู่บ่ทันได้พี่น้อง แต่ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมา โอ้ เพิ่นปลูกถั่วดินหลาย ลงถั่วดินหลายตัวนี้แหม ตัวนี้แม่นหยังเอานี่
มันเกี่ยวแต่ว่าหญ้ามันกิน
โอ้ อายุการเก็บเกี่ยวเพิ่นนี่นะ จักมื้อเก็บเนี่ยเอา เป็น ตามจะปลูกปีกายนี่
140 วันบ่ มันแม่น 120 หรือ 140 ให้มันแก่คักๆ แหม 3 เดือน เกือบสิ 4 เดือนแหม
เออ
4 เดือน ถ้ามันแก่แฮง 4 เดือน นี่ ตัวนี้ย่าง
4 3 12 120 มื้อติโดดนี่
แม่น
4 เดือน
นี่อัน
มันเป็นโรคอีหยัง
มันบ่แม่นโรค ย้ายมาแหม
โอ้
ผู้ใดบ่เคยย้ายบักถั่วมาย้ายได้นี่มันสิ
<laughs> เอ้า ฮอดสามฮอดบักถั่วดินติโดดนี่
แม่น
โอ้ มันก็บ่
เป็นจังซี่ มันบ่ไปบ่มาแหม
เออ เขาบ่ให้ย้าย
แม่น
ปลูกไหนคืออายุจั่งซั่น
แม่น คันย้ายมา
จะว่ามันอันวางจะเลยมาซ้ำซั่นบ่
แม่น
ใส่ระบบ
เป็นจังซี่เลย
ใส่ระบบน้ำหยด โอ้ เป็นดอกแล้วเว้ย
ดอกแล้ว
เออ
เนี่ย ซุมนี้สาม คันสามนี่เป็นจังซี่ นี่
ปีกายเพิ่นปลูก ประสบความสำเร็จอยู่พี่ โอ้ ใส่ระบบน้ำหยด ไหลลงมา
ระบบขี้คร้านไหม
เออ บ่ได้หนสนใจนำหดน้ำ <laughs> ระบบขี้คร้านเพิ่นว่า โอ้ เฮาบ่ได้ใส่หดน้ำยาก ใส่น้ำหยดแล่นเลย
อนาคตพัฒนากว่านั้น
ฮะ
สิใช้โทรศัพท์ควบคุม
ว่า แม่น โอ้ เทคโนโลยีคักแท้วะ
เฮ็ดคือเขานะ เอาโทรศัพท์ควบคุมเปิดน้ำปิดน้ำ บ่ต้องมานั่งเปิด
ไปอยู่จักปีไอ้โรงงานคืออยู่คักอยู่แน่แท้
โอ้ อยู่จนเฒ่าแก่เขามีหลานพุ้นล่ะเว้ย
ว่า โอ้ อยู่โดนคัก
อยู่จนเฒ่าแก่รวยพุ้น ของก็รวยขึ้นเนาะ
เออ หลังจากเกิดโควิดแล้ว โอ้ เปิดอาลาดจากกรุงเทพฯแล้วบายบายเลยเห็นบ่
บ๊ายบาย บ่ไปตายขี้หลี
เออ ว่าไปอีกตายขี้หลีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอามาอยู่บ้านอยู่เมืองเฮ็ดเกษตร พี่น้องเอ้ย บ้านนี่ เบิ่งเพิ่นออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา มาเฮ็ดเกษตร ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ซุมมันเป็นได้ผลผลิตแล้วก็มี เป็นหมาก โอ้ ดกอยู่ตัวแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดปลูกบักถั่วดิน โอ้ เป็นไดเป็นนายเจ้าของก็เป็นอันลูกน้องเขา
โอ้ ดีคนละแบบ
ดีคนละแบบ
บ่มี
แบบนี้สำบายใจกว่าบ่
สบายใจกว่า
เออ บ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใด อยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็นอนเบิ่ง
แม่น ม่วนปานหยัง
เออ ถ่านอัน จากบ่มีถ่านใช้ก็เผาถ่านใช้ขายพร้อม โอ้ ชีวิต คนลูกทุ่งพี่น้อง
บ่ต้องมีเงินหลายดอก
เออ
ให้แต่มี
เออ
เฮ็ดจังซี่ก็คือจบแล้ว
บ้านบ่ได้เช่า เขาบ่ได้ซื้อ
ผักก็มีกิน
โอ้ ผักก็มีกิน
ข้าวเต็มเล้าอันเนี้ย
เออ ข้าวเพิ่นก็ได้หลายเด้อปีนี้ ขนาดเลย พ่อใหญ่หมายคนขยัน
นี่ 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 ข้าวกะทิ
ฮะ อันนี้กะทิบ่เนี่ย
เนี่ย เป็นกะทิ สามต้นสี่ต้นนี่กะทิ
โอ้ มันคนออกมาดูแลมันล่ะ
ของสิบ่ได้กินดอก สิมีลูกหรือหลานพุ่นนี่
โอ้ย โอ้
เบิดอันนี้ก่อน
ส่งถอดยอดคักเนาะ คนเจ้าของเพิ่นออกมาอยู่บ้านแล้วมันดูแลรักษาเอา โอ้
ต่อไปมันสิแพงเด้นี่
กะทิติ
แม่น
อันนี้พันธุ์กะทิ ซุปกะทิพันธุ์เป็นหมากอยู่พี่น้อง พันธุ์ได้ผล แต่ว่าอันนั้นน้ำหอมนี่ โอ้ ดกของเรา
หน่วยละ 25 บาทนี่ เอาไปเฮ็ดขนมนี่
เออ
เอาไปเฮ็ดขนม
ซุมนั้นแม่นหยัง ไผ่เลี้ยงบ่ทั้งคู่
ไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
นี่กระเจียว กระเจียวหวานนี่
ฮะ
นี่กระเจียว
กระเจียวกระปลูก
นี่มาเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดใหม่
โอ้
ว่าสิอัน
เอา มันคือแห้งแท้เอา คือจังไหน คือถึงเวลามันแห้งบ่ มันมีหัวมีเหง้าอยู่บ่
เอามันเอารถมาไถแล้วก็ยกคู่แล้วก็ปลูกใหม่นะ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันตายแม่นบ่ แห้งซื่อๆ ใบมันแห้งซื่อ
มันเป็นจังซี่ล่ะ
กระเจียวหวานบ่ โอ้
เพิ่นว่า
ปลูกทุกอย่างตัวนี้
เพิ่นว่าสิขายหัวมัน เดี๋ยวฝนตกมาใส่มันก็เป็นดอกซื่อขึ้นมา เป็นจังซี่แหละ
บ่มันกระเจียวบ้านเฮา ป่าบ้านเฮาแม่นบ่
บ่ บ่ บ่
โอ้ กระเจียวพันธุ์ เจียวหวาน โอ้ ปลูกหลายตัว กระเจียวเป็นงานตัวนี้แหม เจ้าได้พันธุ์มาไส
ไปเอาในพี่สาวเนี่ย สาวจอมนี่
โอ้ เอาอันสิเริ่มปลูกใหม่ช่วงฝนลงบ่ คือจั่งใด
แม่น นี่ หน้านี่นี่จริงๆ ต้องไถออกก่อนเลยนี่
บ่
ไถออก เอาหัวมันมาแล้วเฮาก็มายกคูยกหยังตีดินใหม่ แล้วก็ลงใหม่ เพราะว่าอันนี้มัน 2 ปีแล้วนี่ มันบ่ใหญ่แล้ว
เออ ต้องแยกอันปลูกอีกทีหนึ่งติ
แม่น
โอ้ อยู่แบบธรรมชาติดีตัวพญาไหมนี่
มันสิเป็นยอดส่ำนิ้วก้อยแหม ปกติยอดส่ำนิ้วโป้แหม มันสิเหลือน้อยๆ ลง คือดินสอนี่
เอาบักทันนี่คือตัดต้นมันถิ่มสามรถเพิ่น คือแต่งเสานั่น
แต่งเสา
โอ้
เขาก็เฮ็ดจังซี่
ปลูกฮอดบักทันสามรถ สี่รถพุ่นต้น สามรถ
รถที่สี่อะ
<laughs> มีฮอดละมุดบัดเอา
ละมุด
โอ้ เป็นหมากเลยพี่น้อง เพิ่นปลูก จักต้นเจ้ามานี่ มือทดลองมึงมานี่
ทดลองต้นเดียว
โอ้ เป็นหมากแล้วเว้ย
นี่ดิ
โอ้ จักหน่อยก็ได้อันซิมหมากตัวนี่
ซิมหมาก เป็นบักสีดาขี้นก
ฮะ
บักสีดาขี้นก
โอ้
เขาขี้ตั๋วว่าหำเป่าเฮ้อ มันเป็นขี้นกเลย
เออ แต่ว่าหงเป่าสืออะ
แม่น
มันบ่เป็นหงเป่าสือตัว ขี้นกติ
นี่ลิ้นจี่นี่
โอ้ ลิ้นจี่ก็มี
อันนี้
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกตัวนี้
อันนี้ต้นอิหยังนี่
เฮ้ย ต้นบอนคันบ่เนาะ บ่เอา โอ้
เอาไปกินกับตำ
อิหยังเขาเอิ้นหยังมา ทูนตัวนี้
เออ ทูน หิรัญทรัพย์
ทูน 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 โอ้ บักเขือเลนขี้เขี้ย ดกคักตัวนี้แม่
อันนี้กล้วยเล็บมือนางนี่ แล้วอันเดือนเมษาสิเอาลง
เล็บมือนาง
อันนี้กล้วยราชินี ประมาณ 20 หวีนี่
โอ้
20 หวี
โอ้โห โอ้โห
ผู้ใดมักปลูกกล้วยจังซี่ได้คุ้ม
เออ ซื้อวางได้ก็พันธุ์หยังก็เอา เออ ห่วยห่วย สิได้มาเอาหน่อนำเพิ่นไปปลูกแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคันแม่นต้นเดียวนี่มันสิใหญ่เลยล่ะ 20 หวี
20 หวี
แม่น 20 หวี ถ้าต้นเดียวมันสิเป็นตรง แต่ว่าอันนี้บ่เอาดอก เอาสัก 10 หวีพอละ 10 หวีเอาตรงพอละ ตัดออก
โอ้ ต้นใหญ่เนาะ ปลูกทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมไม้นี่
อันนี้ต้นมะกรูดนี่
เออ เครื่องใช้กินในครัวเรือน ขายพร้อม อยู่แบบธรรมชาติอีหลีตัวนี้ พวกน่ะ ใช้ชีวิตอยู่เป็นไอ้หนุ่มโรงงานจะว่าจักปี โอ้
นี่ ตัวนี้กำลังทดลองนี่
ฮะ
นี่ทดลอง
ทดลองหยังอีก
เดือนนี้เดือนหยัง
มากุมภาแล้วนี่
กุมภา มาเบิ่งนี่กุมภา
จะเข้ากลางเดือนกุมภาแล้วนี่ กุมภา 68 ทดลองหยังนี่
ทดลองมันหน่อไม้
อันชื่อว่าในหน่อหยังเลยนี่ กอหยังเลยนี่ ไผ่หยังเลยนี่
ไผ่ลืมแล้ง
โอ้ กิมซุงมันบ่
แม่น
ไผ่ลืมแล้ง ไผ่บ่ย้านแล้ง
แต่ว่าสิเอาตัวนี้ออก ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ กำลังเกิดหน่อต้นน่ะ
นั่นแหละ
โอ้ กำลังมีหน่อขึ้นมา แทงขึ้นมา
เอาสปริงเกอร์ใส่ให้มัน
โอ้
หดน้ำซุมื้อนะ เดี๋ยวมันสิเกิดหน่อ บัดนี้เฮาก็กินหน่อมัน หดน้ำไป ลองเฮ็ดเบิ่ง
เนี่ย ระบบน้ำเพิ่น เจาะน้ำ ใช้พลังงานแสง โอ้ สมความตั้งใจเพิ่นละพี่น้องนี่ อยู่เมืองกรุง อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย เป็นไอ้หนุ่มโรงงาน 20 ปี 30 ปี แต่น้อยๆ จนหนุ่มน้อย จนมาเป็นหนุ่ม หนุ่มเหลือหน่อย <laughs> หนุ่มเหลือหน่อย <laughs> ออกจากโรงงานมาก็มาอยู่บ้านอยู่เมือง ปลูกสิ่งปลูกของ ต้นหมากไม้หมากไหล โอ้ เฮ็ดบ้านสวน จากท่งไฮ่ท่งนาแห้งแล้งจนมา มีแต่ของกินของใช้พุ้นนะ ได้ซื้อได้ขายพร้อม ว่านวลซ้อนตำบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นนี่แหล้ว ได้ผลผลิตแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มีทุกอย่าง ของอยากของกิน พี่ละหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นกับพิกัดหม่องเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนกับบ้านห้วยคู หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย สมความตั้งใจเพิ่นละ ต้องมาอยู่บ้านอยู่เมือง
นี่กำลังเป็นดอกนี่ดิ
ฮะ ย่อม ย่อมหยังนี่เอา ย่อมส้ม ย่อมหวาน ย่อมฝาด
เออ บักตะลิงปิง
เอ้า
อันนี้บักย่อม อันนี้ตะลิงปิง
เอา คือได้เป็นสิ
เอา มันเป็นจังซั่นเนาะ มันมีสองอันเนาะ
โอ้ ปลูกนำกัน ใกล้ๆ กัน
แม่น
โอ้ ตะลิงปิง
แม่น
โอ้ย สร้างว่าแต่นี่ ตะลิงปิงก็มีติเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ เพิ่นเป็นห้วยดอกแดงๆ
สมพิริตพุ่นเนาะ
สมพิริต <laughs> เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ เป็นกำลังใจคนทำงาน คนใช้แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ พญาไม้ สวัสดีเด้อครับผม ขอบคุณครับ โอ้ เข้าท่าเว้ย พญาไม้นี่